สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอากาศร้อน จะเข้าไปถ่ายข้างในก็ถ่ายไม่ได้นะคะ ตอนนี้กลางแจ้ง ไม่แจ้งอยู่นอกระเบียง ถ่ายในห้องก็ไม่ได้ไฟมันก็พริบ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 เพราะฉะนั้นมันจะมีผลต่อวิดีโอ วันนี้เราจะมาทำอะไร หลังจากที่เราดัดผมมาแล้ว นี่คือสภาพผมที่ดัด ถามว่ามัน โอเคไหม อันนี้ไปสไลด์มาด้วย สไลด์เอง แต่ว่าไม่ได้ถ่ายวิดีโอให้ดู นี่ นะคะ หลังจากที่เราไว้ผมยาวมาเป็นเวลานาน 3 ปีกว่าละ มันยาวมากไปละ วันนี้เราจะมาตัดผมให้ทุกคนดูค่ะ เราก็ไม่เคยตัดเองเนาะ เสียตังค์มาตลอด แต่ว่าเมื่อวานดูวิดีโอที่เขาสอนตัดผม แล้วเกิดแรงบันดาลใจ เขาบอกว่าเขาไม่เคยเสียตังค์ในการตัดผมเนี่ยมาเป็นเวลาหลายปีแล้ว เราก็เลยกะว่ามาลองดูก็ไม่เสียหายเนาะ ผมเดี๋ยวมันก็ยาว อีกอย่างมันก็เสียด้วย นี่นะคะ ก็เลย วันนี้เราก็เลยจะมาตัดผมให้ดูค่ะ เดี๋ยวดูตามขั้นตอนเลยนะคะ ว่าแล้วมาดูกันว่าผมที่ได้เนี่ยเป็นยังไง เขาบอกว่า อันนี้กระจกอันใหม่ เมื่อเดือนที่แล้ว กระจกแตกทีเดียว3ใบ แตกแล้วแตกอีก หล่นแล้วหล่นอีก หล่นอยู่นะ เขาบอกให้แบ่งผมเป็น2ฝั่ง โดยการแสกกลาง นี่นะคะ แสกกลาง ร้อนอ่ะ ดู ร้อนจริงๆนะ เหงื่อออก เสร็จแล้วก็แหวกไปข้างหลัง แหวกไปสองข้าง ผมนะคะ ที่ดัด หรือว่าเพราะว่าดัดแล้วก็ย้อมเลยติดต่อกันมาประมาณเดือนนึงหรือเปล่า ไม่รู้ผมเลยเสียหมดเลย มันก็ไม่ได้เสียแบบเสียแย่นะ มันก็ไม่แตกปลาย แต่แค่มัน บอกไม่ถูกอ่ะ ผมเคยเล่นตุ๊กตาไหมคะ ตุ๊กตาที่ไม่ใช่บาร์บี้ หรือเป็นบาร์บี้หรือเปล่า ไม่รู้ ไม่เคย ไม่จำไม่ได้ ก็คือตุ๊กตาเด็กผู้หญิงอะ เด็กผู้หญิงที่มันผมมันเหมือนพลาสติกแบบนั้นอะ มันไม่ได้เสีย ไม่ได้นั่นนะ เราอยากได้ความยาวเท่าไหร่นะคะ เราก็รัด มันจะเหมือนอย่างนั้นอะ พอมันเป็นอย่างนั้นปุ๊บมันเลยรู้สึก อะไรมันผมมันเหมือน มันพลาสติกอะ มันเหมือนผมของพลาส เหมือนผมตุ๊กตา มันก็เลย ไม่โอเค ไม่เป็นไรผมมันเป็น อวัยวะที่เราสามารถ มันใช่อวัยวะไหม <laughs> มันเป็นอวัยวะที่สามารถงอกขึ้นได้ใหม่ เพราะฉะนั้นเราจะตัดกี่ครั้งก็ได้ ยกเว้นแต่หัวจะล้านแล้วก็ ไม่รอดนะคะ นี่เราสไลด์มาเห็นไหม มีรอยสไลด์ด้วย อ่ะ รอบนี้ เราจะตัดประมาณนี้ นี่ เขาบอกว่าให้ดึงสองข้างให้เท่ากัน ง่ายๆ ดูในวิดีโอที่เขาแนะนำนี่ง่ายมาก ง่ายจริงๆ ตัดอย่างนี้ กรรไกรถอยมาใหม่เลยเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ นี่ แต่ไม่รู้ว่าใช้ได้หรือเปล่า อ่ะ หลังจากเราได้ความยาวแล้ว ยาวเท่ากันไหม ตรงเท่ากันไหม เท่ากันเนาะ เนาะ เท่าเนาะ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัด นี่ตัดแบบไม่ลังเลเลยนะคะ เพราะว่า ทำไมถึงกล้าตัด เราคิดว่าถ้าสมมุติว่า มันสั้นเกินไปหรือว่ามันไม่โอเค เดี๋ยวค่อยไปที่ร้านได้ มันเป็นอะไรที่ต้องลอง ก็ คนเราจะได้ลองอะไรกันนะเยอะ นี่แหละมีผมนี่แหละที่เราสามารถลองได้บ่อยๆ โอ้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  โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ฮึฮึฮึ ได้แล้ว หนึ่งจุก เสียนะ มันเสียจริงๆ เห็นไหม ดูออกไหมว่าเสีย อ่ะ เสร็จแล้วก็ตัดอีกข้างนึง โอ้ ไม่มีลมเลย ทุกคนคิดว่า ร้อนเนาะ ปีนี้ร้อนมากๆอะ ร้อนแบบ โอ้โห พูดถึงลมลมก็มา ร้อนแบบไม่มีลมเลยอะ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งที่ตัดนะคะ มันยาวไปแล้ว แล้วก็ขี้เกียจใส่น้ำมัน เพราะว่าถ้าสมมุติว่า ต้องใส่น้ำมัน ทุกวันอะไรเงี้ย มันก็มอนออกไปข้างนอกฝนมันเหงื่อออกอ่ะ มันก็ต้องมาสระทุกวันอีก ได้เอ่ย ได้ไหม ฟูไหม ฟูสิ นี่ <laughs> สั้นไปไหมอ่ะ สั้นไปไหม สั้นไปไหม ดูสิ แล้วเขาก็บอกว่า ให้ใช้กรรไกรซิกแซก นี่ มันมีกรรไกรซิกแซกด้วย ซื้อจากไดโซ 60 บาทนะคะ พอผูกอย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็ใช้กรรไกรซิกแซก ซิกแซกผมไป ตัดให้มันจะได้ไม่ดูหนา ลองดูกัน ตอนที่เขาสาธิตในเว็บใน YouTube คนที่เขาตัดนะคะ ดูมันง่ายมาก ตัดไป นี่แหละค่ะ เดี๋ยวจะได้ไปตัดร้านหรือเปล่า เดี๋ยวก็ดูกัน ซอยให้มันบางลงนะ เหมือนป้าเลย ข้างหลังก็เหมือนกัน เราก็มาอย่างนี้ ก็ตัด ฝั่งนี้ หรือว่าเป็นความโชคดีของการที่เรามีผมดัด อ๋อ อ้าว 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 จริงแล้วผมก็ไม่ได้เสียนะ เสร็จแล้วนะคะ ปล่อยผมที่ลงมา จับอีกจับหนึ่ง เขาเรียกว่าอะไร จับอีกกำหนึ่ง จับอีกหน้าหนึ่ง แล้วก็ทำเหมือนเดิม รู้สึกเหมือนใช้หวีอย่างนี้จะดีกว่านะ เขาอย่างนี้ เขาทำอย่างนี้แล้วเขาก็จะอย่างนี้ โอเค อย่างนี้ง่ายขึ้น กระจกไม่ให้ มา เสร็จแล้วมาทำข้างนี้ต่อ เพิ่งรู้สึกว่าตัวเองผมหนานะเนี่ย หรือเพราะดัดมันเลยรู้สึกเหมือนหนาจัง เนี่ยข้างล่างมันไม่ได้เสียนะ แต่มันยังมีเชื้อหยิกอยู่นิดหน่อย ไม่รู้ว่าตอน ปกติแล้วต้อง การซีแซกนี่ตัดแล้วก็ ร่วงเถอะ เดี๋ยวข้างหลัง อย่าไปกลัวนะคะ ตัดครั้งแรกที่ตัดเองสั้นอย่างนี้นะ แต่ปกติอะถ้าเล็มผมก็ดูจากใน YouTube ที่สไลด์นี่ก็สไลด์เองอยู่ แต่ก็ไม่ถึงขนาดว่า อุ๊ย ผิดอัน <laughs> แต่ก็ไม่ถึงขนาดนี้ ไม่เคยตัดสั้นเองขนาดนี้เลย ปกติจะไปร้าน อยากตัดสั้นๆเลยแต่ว่า ไม่สามารถ จะไป ออกไปข้างนอกแต่ละทีนี่ก็ ถ้าไม่ได้ไปทำงานก็ไม่ค่อยอยากไปไหนเลยร้อนอ่ะ เป็นเหมือนกันไหมคะ ร้อนมากๆช่วงนี้ ไม่แย่นะ รู้สึกว่าไม่แย่ ดูกันว่าไม่แย่จริงไหม <laughs> สุดท้าย เนี่ย รู้สึกเนี่ย เดี๋ยวเราจะสไลด์ด้วย ลองสไลด์ดูไหม ลองสไลด์ดูไหม เนี่ย เมื่อกี้ อากาศร้อนมาก แบตก็เลย กล้องก็เลย หัว กล้องก็เลยดับ อ่ะ เอาใหม่ ตัดไปแล้วนะคะ เริ่มไม่ใช้กฎที่คนไหนเขาแนะนำแล้วนะคะ เริ่มรู้สึกว่าตรงนี้มันหนาไปเราก็จะเล็มตรงนี้นะคะ ถ้าตรงนี้มันหนาไปเราก็จะเล็มตรงนี้ ถ้าตรงนี้มันก็เบี้ยวแหละ <laughs> ลองดูก่อน ถ้าสมมติว่า มันไม่น่าเกลียดเราก็จะไปได้อย่างเงี้ย เราต้องมีความภาคภูมิใจในสิ่งที่เราทำ ถ้าเราไม่ภาคภูมิใจในสิ่งที่เราทำแล้วใครจะภาคภูมิใจ มันไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดแล้วก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่ เดือดร้อนคนอื่นนะคะ อุ้ย รู้สึกจะตัดสูงไป เนี่ยตรงนี้มันช็อตอ่ะ พยายามบำรุงแล้วแต่มันไม่กลับมา เขาบอกว่าแนะนำให้ตัดแต่ว่าถ้าตัดคือมันต้องตัดสั้นต้องรอมันยาวขึ้นอีกหน่อย ก็เลย นะคะ เห็นไหมตรงนี้มันดูแข็งๆอ่ะ เขาบอกอีกวิธีหนึ่งก็คือถ้าไม่ใช้กรรไกรซิกแซกก็ใช้อย่างนี้ อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้ ยังไม่ได้ซิกแซกข้างๆเลย จริงๆอ่ะถ้าสมมติว่าเอาน้ำมันจับนะคะ มันก็ยังเป็นมันก็ยังหยิกอยู่แหละ แต่ว่า ขี้เกียจสระผมทุกวันน่ะ อีกอย่างแต่ละวันจับก็ไม่เหมือนกันด้วย บางวันก็ดูยิกหยิก บางวันก็ ใส่ถ้าใส่น้ำมันมากเกินไปอ่ะ มันก็จะ ผมเหมือนผมเปียกอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเป็นคนไม่ชอบ ผมเปียก มันไม่ได้เปียก มันเปียกเหนียวๆอ่ะ แต่ถ้าสมมติว่าใส่น้อยเกินไปมันก็จะฟู มัน บอกว่าไง มันก็ไม่ได้ฟูแบบ <sighs> คนเรานี่มันไม่เคยพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีเนาะ <laughs> เอาเป็นว่าไม่ชอบ ก็ต้องเปลี่ยน นะคะ ที่เรามัดกลุ่มสุดท้ายเราก็ตัด สไลด์ไปปลาย จะได้ดูบางๆลงหน่อย เพราะผมมันหยิก มันก็เลย เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวรอบหน้าเอาใหม่ ตอนดัดแล้วนะ เริ่มแต่ดัดเลย พอหลังจากที่ดัดเสร็จแล้วก็ หลังจากที่ดัดเสร็จแล้วก็เดี๋ยว คราวนี้รู้แล้วว่าคราวที่แล้วดัดรอนเล็กเกินไป คราวนี้นะจะ เอารอนใหญ่ๆ จะเอาแบบให้ดีให้ได้ ให้เป็นให้ได้ จนกว่าผมจะไม่งอก ไม่ใช่ ถ้าผมมันไม่งอกก็เดี๋ยวค่อย ไม่ยาวขึ้นแล้วเราค่อยเลิกทำ จริงๆแล้วก็เหมือนหนูแท้นะเนี่ย ไม่อยากให้เห็นผมข้าง อยากให้ผมข้างล่างมันตัดจังเลย จริงๆนะคะ ก็ควรจะต้อง มีการ ใช้ผ้าคลุมนะ ผ้าคลุมก็มี แต่ว่าไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ ไม่คิดว่ามันจะ ยุ่งยากขนาดนี้ก็เลยไม่นั่นอ่ะ โอเค ว่าไงบ้าง ให้ดูข้างหลัง โอ้โห เหมือนหนูแท้ไหม แล้วก็จะโค้งๆลง น่าเกลียดไหม ไม่น่าเกลียดนะ สำหรับเราเราไม่น่าเกลียด <laughs> แต่สำหรับคนอื่น ถ้าคนอื่นว่าน่าเกลียดก็ เป็นปัญหาของเขา ไม่ใช่ปัญหาของเรา <laughs> อ่ะ นี่ จับแสกปกติ แสกค่ะ ไงคะลูกใหม่ ไงเอ่ย ชอบไหม เราชอบนะ หัวเบาไปเยอะเลย หลังจากที่ตัด แต่ว่ามันก็จะมีบางส่วนที่มันกระดกกระดกแต่ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวลองใส่น้ำมันดูแล้วเดี๋ยวเซตถ่ายรูปให้ดูนะ โอเค โอเคค่ะ กล้องดับเป็นครั้งที่3 2 กี่ดับครั้งที่1ใช่ไหม นี่ดับครั้งที่2 ก็คือเปิดปิด3ครั้ง นี่คือเสร็จแล้ว ไง โอเคไหมคะ สำหรับเราเราโอเคนะ เพราะว่า ไปตัดร้านก็ได้ประมาณนี้แหละ ตรงนี้ก็มีฟูๆเนื่องจากผมเราหยิก แต่ก็ดูเซ็กซี่นี่จ้า <laughs> ได้ไหมอ่ะ แต่เราโอเคนะ เราว่ามันสวยดีออก แต่ว่าข้างหลังเป็นยังไงก็ไม่รู้ใจ แต่เมื่อกี้ลงไปให้ท่านน้องดูระหว่างที่กล้องรอให้มันคลายความร้อนให้มันเย็น ก็น้องก็บอกว่ามันก็โอเคนะคะพี่ ก็แสดงว่าใช้ได้อยู่นะคะ เห็นไหม เปลี่ยนลุค <laughs> โอเคนะ เนี่ย โอเค ชอบค่ะ โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วเรื่องของผมเนี่ย เราจะทำอะไรกับมันต่อไปเนี่ย เดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีหนึ่ง จริงๆแล้วเนี่ย ใจจริงไง อยากทำแบบสีชมพูเหมือนวัยรุ่นเลย แต่ว่ารู้ว่าอายุเยอะแล้วทำไม่ค่อยได้ แต่ว่า เราจะต้องกลัวอะไร เราไม่ควรจะกลัวนะคะ <laughs> เราอยากทำอะไรเราก็ทำนะคะ อย่างที่บอกไว้ต้นคลิปก็คือ ถ้าสิ่งที่เราทำมันไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อน เราก็ทำไปเลย นะคะ โอเค เราได้อีกหนึ่งความสามารถก็คือในการตัดผมแล้ว เดี๋ยว อันนี้เฟซเดี๋ยววันไปทำงานเราจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งว่าสภาพ หลังจากที่2วันหลังจากการตัดไปแล้วเป็นยังไง โอเคค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้ว อยากให้ทำอะไรลองคอมเมนต์มาดูนะคะ ถ้าเราสามารถทำได้เราก็จะลองทำให้ดู แต่ถ้าสมมุติเราทำไม่ได้ก็ต้องขออภัยด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
สุดท้ายนะคะ เนื่องจากผมของเรายังมีเชื้อหยิกอยู่นะคะ มันก็เลยหยิกฟู สภาพเป็นอย่างที่เห็นเลยค่ะ แล้วเราก็เล่น <laughs> เล่นเรื่อยๆ สุดท้ายเราก็ต้องไป ร้านทำผมนะคะ แถวๆบ้าน ให้เขาช่วยตัดให้นะคะ แล้วก็ออกมาเป็นอย่างนี้ ไม่เข็ดนะคะ เดี๋ยวรอให้ผมยาวแล้วเดี๋ยวทำใหม่อีกรอบนึงค่ะ